สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับทุกคน
นตอนนี้อยู่ที่ช่อง kitty wasabi นะคะทุกคน
วันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
วัน อันนี้ไม่ได้กินธรรมดานะคะเรามีเกมมาเล่นด้วย
เสียงดวงเสียงดวง
อันนี้ มาม่าเผ็ดนะคะคุณของแท้ค่ะเขาบอกว่าเผ็ด
ที่สุดในโลกหนึ่งล้านสโควิล
ว้าว หนึ่งล้านสโควิลคือ
มันเป็นอันนี้มันเป็นที่วัดระดับของ
ของความเผ็ดนะคะทุกคน
ของความเผ็ดนะครับ จะกินหมดไหมเนี่ย
สามครับ หมดแน่นอนแค่มาม่าเอง มันจะ
ปากมากเลยครับทุกคน
มันติเบสจำได้สามมาม่าสามครับ มันมาเผ็ดมากเอาเฮ็ดซะไหมนะ
เอามันก็
ร้อนๆเลยนะคะใส่ไปเลยจ้าเผ็ดที่สุดในโลก
อื้อหือ กินแบบ
หอม หอมมาก
<laughs>
หอมหอม
กินที่เรามากินช้าเพราะว่าเราเพิ่งทำช่องมานะครับ
ค่ะฝากกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับ
ช่อง
kitty wasabi ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok
ช่วยนะจ๊ะนี่จ้า
จะกินเบิร์ดวะ
วันนี้เรา เล่นเกมด้วยนะคะ
อันดับแรกมาเป่ายิงฉุบ
จับ จับฉลาก
ว่าใครจะได้จับก่อน
อ๋อจับฉลากนะคะ หนึ่งเอาโอเคเอายิง
มา ชุบ ชุบ
<laughs> แม่จับก่อนเหรอ
จับก่อนครับ
จับก่อนเลยนะคะทุกคน
จับมาเดี๋ยวอ่านเอง
จับแล้ว อ่าอ่านหน่อยแม่ โชว์หน่อย
ผ่านจ้า
แม่ผ่าน <laughs> ที่ลูกที่ลูกที่ลูกทีนี้ที่ลูก เอาเลย ซิมก่อนได้ปะให้แม่อ่านให้เหรอของลูก อ้า <laughs> ทุกคน คำโตโตนะ คำโตโตนะ หลักฐานคำโตโตนะจัดเลยครับ
อุ้ยใจเต้น
เต้นเต้นเต้นกระต่ายตัว
ไม่เคยกินหลายขนาดนี้อ่ะ
คำโตโตนะครับตามกฎนะครับ
เอาวะ
หนึ่งสอง เป็นจังได แซ่บ ที่ที่ผู้ใดจับบัดนี้ที่แม่จับแม่จับแล้วแม่อ่านเองเลย จะอ่านเองเลย อ่านดังๆ
รอด
อ่านอ่านให้มันหมดอ่านให้มันหมด
รอดครับ
รอดครับ แม่รอดครับ อ่านดังๆ
ผ่านฮะ
ที่แม่ที่แม่ที่แม่ จับ เอาแล้วไปทิ้งใส่ที่เดิม ของแม่ไม่กินจ้าไม่กินจ้า
เดี๋ยวกะให้แม่ลองชิมกันเพราะว่าแม่ท่านไม่เคยกิน
เอาแล้วก็ตามกฎแล้วแม่ก็กินคือเก่า ผ่านจ้า นี่เอาทีมเอาทีม เอาเขายังห้ามกินน้ำแหม โอ้ย เออจับเลยสิลูก คำเดียวหนึ่ง อ่าอ่านให้
สองครั้งไปเลย เอาผมให้แม่ชิมก่อนเอาลองชิมก่อน
ไม่หนูก็ต้องเล่นนี่มันเป็นเกมไหม
คำนี้นะ
สองคำไปเลยได้ สองคำไปเลย หนึ่ง
บ่เผ็ดละแซ่บ
เอา สอง
กินไปเลย
อ่านดังๆอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กินไปเลย
กินไปเลย
อยากให้แม่ลองซิมเนี่ย
แม่จะชิมอยู่แต่ว่าอันคือเล่นเกมอันนี้ลูกจับได้แม่ก็จับได้อันนี้คือไม่มีคนเห็นแม่สลากแม่ลูกจับได้ <laughs> ลูกเราดวงดีมากเลยนะคะทุกคนน้องอาชีดวงดีมาก แม่จับจับไม่เห็นนะคะ เย้ได้กิน
ขนคิงโล เย่ได้กิน
เย้ได้กิน
เอา เอา จับไปเลย
คำนี้เหรอ
ใช่
อ้าวหมดเวลาถ่ายคลิปแล้ว
ไม่ ไม่
คำจะจบละ เอาขอด้วยนะคะทุกคนมันร้อนมากเลยนะคะ
คำแรกมันจะมาทำอะไรหรอก แต่ว่าอยู่ไปโดนๆมันก็แหละ ฮะ คำแรกน้ำตาแตกนะครับ รู้คำแรกน้ำตาแตก
ต่อไป พี่ลูกครับ เอา แซ่บแซ่บ <laughs> เหมือนดีใจอ่ะ อ่านว่า
พักก่อน
พักร้อน <laughs> มันบ่เห็นหรอก ดีใจด้วยนะครับ
พักก่อนก็คือพักกินน้ำได้
พี่แม่เด้อแบบนี้เด้อ อ่านดังๆ
ป้อนคนข้างๆ
<laughs>
เพิ่งจะได้พักก่อนเอง
เอาก็ได้พักแล้วไง มันมีบ่ทันให้กินน้ำแหม อ๋อ ป้อนคนข้างๆ อ้าปาก
อย่าให้มันถึงที่สุดเอาอ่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 า
อาแบบนี้ เอาลูกมาดูดเอา มาอ่ะ อืม เอา เอาน้าไปใกล้ๆใกล้ๆเหงื่อแตก น้ำตากระแตก ที่ไผ่บ้านนี้
ทีแม่
ที่แม่
เฮ้ยทีผมทีผม
<laughs>
กินน้ำกินน้ำกินน้ำกิน
กิน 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 acting ตุ๊กตาทองคำ
สุดยอดเลย
อันน้ำเอียงนี่ <laughs> น้ำเอียงนี่
ทำตา
ที่แม่ว่าปะนี่
สองคำเด้อ
<laughs>
จัดไป
สองคำเด้อ เอ็มแค่สองคำเองบ่เผ็ดดอก ทำทาเลย
มันคือบนรถเลยอ่ะ ยินไปบักไร
<laughs> แม่ แม่ก็วางแต่สลากเบิดแล้วคือบรดสองคำเหรอ น้องปากไว้ หนึ่งสองสามฮึบ <laughs> จับ หนึ่งคำผ่านไป คำสองตามมา
หนึ่งคำครึ่งเหลืออีกหนึ่งคำครึ่งว่าไหวอ่ะอดกิน
อดกินเลย เสียใจด้วย แล้วแม่กินเอง
ข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน
มันเผ็ดอีหลีหรือเขาเห็ดเอา
น้องไปซื้อบ้างเอาไปซื้อมาต้มกิน
ถ้าอยากรู้ว่ามันเผ็ดบ่ ไปซื้อมาต้มกินนะจ้า
สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Kitty Wasabi ทั้ง YouTube Facebook TikTok กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน
ขี้มูกย่อย <laughs>